สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูอ้อคนนี้คนเดิมนะคะกับรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะในวันนี้นะคะรายวิชาหน้าที่พลเมืองจะทำการสอบเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเราจะปิดภาคเรียนที่1กันแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปการเรียนการสอนคลิปสุดท้ายแล้วค่ะในวันนี้ที่ครูอ้อบอกว่าจะทำการสอบหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่3ค่ะนักเรียนชื่อหน่วยว่าพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยค่ะนักเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่3พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยก็จะมี2เรื่องด้วยกันที่เราเรียนกันไปนะคะเรื่องที่1ก็คือข้อตกลงกติกากฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในห้องเรียนและโรงเรียนค่ะซึ่งเป็นคลิปที่ผ่านมาที่เราได้ศึกษากันนะคะส่วนเรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องบทบาทหน้าที่ ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียนค่ะซึ่งทั้งสองเรื่องนี้นะคะเราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วโดยเรื่องที่2ครูจะถ่ายรูปใบความรู้ให้นักเรียนใช่ไหมคะและก็นักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดทั้งสองเรื่องเลยว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ นักเรียนคะในวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมีคลิปทบทวนทั้งสองเรื่องให้นักเรียนก่อนที่จะสอบเดี๋ยวเราไปชมคลิปทบทวนทั้งสองเรื่องนี้เลยนะคะไปกันเลยค่ะ
ก็คือข้อตกลงกฎระเบียบในโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีบุคคลต่างๆมาอาศัยอยู่ร่วมกันเพื่อปฏิบัติหน้าที่เรามีเพื่อนๆมีคุณครูคนเหล่านี้อาศัยอยู่ในโรงเรียนร่วมกันถือเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ก็ว่าได้นะคะ การอยู่ร่วมกันอาจทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายจึงจำเป็นต้องมีข้อตกลงกฎระเบียบเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อตกลงกฎระเบียบต่างๆกันนะคะเช่นนักเรียนทุกคนจะต้องมาเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้าแต่งกายด้วยเครื่องแบบของโรงเรียนให้ถูกต้องเรียบร้อย ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียนไม่พูดคุยกันในระหว่างที่คุณครูสอนเข้าแถวซื้ออาหารเสมอทำเวรประจำวันตามพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายไม่ขีดเขียนสิ่งต่างๆลงบนโต๊ะเป็นต้นค่ะซึ่งแต่ละโรงเรียนก็อาจจะมีกฎที่ต่างกันไปแต่ทุกโรงเรียนก็มีจุดมุ่งหมายในการตั้งข้อตกลงกฎระเบียบต่างๆให้คนในโรงเรียนทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบวินัยและมีความสุขค่ะ วันนี้ครูไพลินเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับแจกันดอกไม้และดอกไม้นานาชนิดมีทั้งกุหลาบกล้วยไม้ที่เด็กนักเรียนนำมาจากบ้านเพื่อมาจัดแจกันครูไพลินหยิบดอกไม้แต่ละชนิดมาลองเทียบกับขนาดของแจกันพร้อมทั้งถามเด็กนักเรียนว่าถ้าให้นักเรียนมาช่วยกันจัดดอกไม้ใส่แจกันจะต้องทำอย่างไร ตัดก้านดอกกล้วยไม้ค่ะ จากนั้นครูไพลินก็ตัดก้านดอกไม้แต่ละดอกตามที่นักเรียนช่วยกันเสนอแนะจนเหมาะที่จะจัดใส่แจกันนักเรียนต่างก็ชมฝีมือการจัดแจกันของครูไพลิน เราต้องตัดก้านดอกไม้บางดอกเพราะอะไรคะ
จะได้จัดใส่แจกันได้สวยๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะพัดครูขอถามก่อนเรียนในวันนี้นะคะใครตอบครูได้บ้างคะว่าทำไมโรงเรียนจึงต้องมีข้อตกลงกฎระเบียบของโรงเรียนด้วยคะ
เพื่อให้เป็นเด็กดีครับ
ถูกต้องจ้ะพัดเพราะว่าในโรงเรียนมีคนอยู่มากมายจึงต้องมีกฎระเบียบให้ทุกคนปฏิบัติตามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนก็เหมือนดอกไม้ที่ครูจัดใส่แจกันเมื่อสักครู่ที่แต่ละคนมาจากครอบครัวที่ต่างกันการจัดดอกไม้ก็คือข้อจำกัดในการอยู่ร่วมกันก็เหมือนนักเรียนต้องมีข้อตกลงหรือข้อจำกัดให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เช่นนักเรียนอยากจะคุยตามใจชอบเพื่อนๆก็เรียนกันไม่ได้โรงเรียนจึงต้องออกกฎเพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีระเบียบเช่นเราต้องมาโรงเรียนให้ทันเวลาเคารพคุณครูเป็นต้น
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนตอบกันได้ไหมคะว่าในการปฏิบัติตนตามข้อตกลงกฎระเบียบของโรงเรียนมีอะไรบ้าง ตั้งใจเรียนและเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูค่ะ เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียนไม่ทำให้โรงเรียนสกปรกค่ะ
เข้าเรียนให้ตรงเวลาครับ
มีใครตอบได้อีกไหมคะ
ทำความเคารพคุณครูครับ แต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบครับ
เวลาเข้าแถวเคารพธงชาติต้องไม่คุยกันค่ะ ทุกคนตอบได้ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะแต่กฎระเบียบของโรงเรียนยังมีอีกหลายข้อนะคะนักเรียนทุกคนก็อย่าลืมที่จะปฏิบัติตามนะคะ
น้องๆสงสัยกันไหมครับว่าคำว่าสิทธิมันมีความหมายว่าอย่างไร ทำไมคำว่าสิทธิและหน้าที่ของเรานั้นมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร เราไปติดตามเรื่องราวของเพื่อนๆพร้อมกันเลยครับ เมื่อกริ่งหมดเวลาดังขึ้นก็ถึงช่วงเวลาพักกลางวันพลอยและเพื่อนๆต่างพากันวิ่งตามคุณครูการดา
ครูการดาคะ
ว่าอย่างไรคะพลอย
ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วพลอยกับเพื่อนๆไปเล่นกันได้ไหมคะ
ได้สิคะ ถ้ายังไม่หมดเวลาพักกลางวัน เพราะเป็นสิทธิของพลอยและเพื่อนๆค่ะ
แล้วคำว่าสิทธิคืออะไรเหรอคะ
สิทธิคือประโยชน์ที่เราจะได้รับค่ะ ในฐานะที่เราเป็นนักเรียน เป็นสมาชิกในโรงเรียน การที่พลอยจะออกไปวิ่งเล่นในช่วงพักกลางวัน ก็เป็นสิทธิของพลอยค่ะ
หนูไม่เข้าใจอะค่ะ
อย่างเช่นในฐานะที่พลอยเป็นเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นสมาชิกในโรงเรียนพลอยมีสิทธิค่ะ เช่น พลอยมีสิทธิเข้าร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ของโรงเรียนได้ เช่น เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมปีใหม่ กิจกรรมทำบุญประจำปีของโรงเรียน หรือกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นยังไงล่ะจ๊ะ ถ้ารู้จักทำตามสิทธิของตัวเองให้เหมาะสมแล้ว เราก็จะอยู่ร่วมกันในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขค่ะ
แล้วหนูจะมีสิทธิอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ พลอยมีสิทธิที่จะได้รับการศึกษาโดยเท่าเทียมกันตามกฎหมายค่ะ โดยพลอยมีสิทธิได้รับการเรียนหนังสือเท่าเทียมกับเพื่อนๆทุกคนในชั้นเรียน นอกจากนี้พลอยจะได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ อย่างเช่น การเล่นในตอนกลางวัน และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ เช่น อ่านหนังสือในเวลาพักกลางวันเป็นต้น และอย่างสุดท้าย พลอยจะได้รับสิทธิในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และไม่ละเมิดสิทธิของเพื่อน ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ อย่างเช่น ช่วยดูแลความสะอาดในโรงเรียน
ขอบคุณค่ะคุณครู ถ้าอย่างนั้นหนูกับเพื่อนๆไปกินข้าวก่อนนะคะ หนูจะได้ใช้สิทธิของตัวเองในการเล่นค่ะ
ค่ะ
น้องๆครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนั้น มีประโยชน์ที่เราจะได้รับยังไงบ้าง นั่นเป็นเรื่องที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้ครับ วันนี้เวลาเย็น หลังเลิกเรียน ระหว่างที่พลอยรอคุณพ่อมารับเหมือนเคย พลอยจึงได้นั่งคุยกับคุณครูการดา
พลอย คุณพ่อยังไม่มารับเหรอคะ นี่ก็โรงเรียนเลิกนานแล้ว
วันนี้คุณพ่อบอกไว้ว่าจะมาช้าหน่อยค่ะคุณครู
ค่ะ ถ้าเช่นนั้นครูนั่งเป็นเพื่อนแล้วกันนะ เห็นพลอยเคยถามถึงประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน ยังสนใจอยู่ไหมจ๊ะ
สนใจค่ะคุณครู
ประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนข้อแรกก็คือ เป็นที่รักของคุณครู เพื่อนๆ และบุคคลทั่วๆไป เพราะทำตัวเราเป็นเด็กดี มีน้ำใจต่อครูและเพื่อน
แล้วมีอะไรอีกล่ะคะคุณครู ประโยชน์ของสมาชิกที่ดี
ก็จะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ และประโยชน์อีกข้อก็คือทำให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่ ทำให้ทุกคนอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุข เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบและกติกาของโรงเรียนไงล่ะ ครูจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะคะ ว่าถ้าเราปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดี ผลก็จะออกมาดังนี้ ถ้าเราช่วยทำงานในกลุ่ม ผลคือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ถ้าเราช่วยกันประหยัดโดยการปิดน้ำและไฟ หลังใช้ ผลคือทำให้ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือทำให้โรงเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และสุดท้ายถ้าเรามีน้ำใจผลคือทำให้เรารู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น
เข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณครู แต่เอ๊ะสมาชิกที่ดีมีแต่ในโรงเรียนเท่านั้นเหรอคะ
ในสังคมส่วนรวมทุกคนก็เป็นสมาชิกที่ดีได้เหมือนกันค่ะ หากทุกคนทำตามกฎหมาย ทำแต่ความดี สังคมก็จะสงบสุขค่ะ
ค่ะ หนูจะเป็นคนที่ดีในสังคมอย่างที่คุณครูสอนให้ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนเหมือนกับที่น้องๆคิดไว้ในตอนแรกหรือไม่คะ เรามาสรุปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ข้อแรก คือเป็นที่รักของคุณครู เพื่อนๆ และบุคคลทั่วไป ประโยชน์ข้อที่2คือได้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ และประโยชน์ข้อที่3คือทำให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่ ทุกคนอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุขค่ะ สุดท้ายถ้าเราปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดี ผลก็จะออกมาดังนี้ค่ะ ถ้าเราช่วยกันทำงานในกลุ่ม ผลคือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ถ้าเราช่วยกันประหยัด ผลคือทำให้ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือทำให้โรงเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และสุดท้าย ถ้าเรามีน้ำใจ ผลคือทำให้เรารู้สึกดีต่อกันและลดความเดือดร้อนผู้อื่น น้องๆได้รู้ถึงการเป็นสมาชิกของโรงเรียนที่ดีจากบทเรียนกันไปแล้ว3ข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเช่นนั้น ตอนนี้ถึงเวลาสนุกกับกิจกรรมกันแล้วล่ะค่ะ
น้องก็ได้รู้ทั้งการปฏิบัติตนในการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน และประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีอย่างครบถ้วนแล้ว ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น น้องๆต้องนำไปปฏิบัติตามด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ สวัสดีครับ
ชมคลิปการสอนกันไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนค่ะครูย้ำนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำข้อสอบจาก Google Form ของแบบทดสอบหน่วยที่ 3 พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนะคะ โดยจะออกทั้งสองเรื่อง นั่นก็คือเรื่องที่ 1 ข้อตกลง กติกา กฎระเบียบ และหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในห้องเรียนและโรงเรียน ส่วนเรื่องที่2นะคะก็คือบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียน ข้อสอบจะมีทั้งหมด 15 ข้อเท่านั้นนะคะ 15 คะแนนค่ะ นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบให้ดีๆนะคะ อ่านและคิดข้อสอบในรายวิชาหน้าที่พลเมืองจะไม่ยาก เป็นการเรียนรู้รอบๆตัวของนักเรียนค่ะ นักเรียนคิดดีๆนะคะ เอาคะแนนเยอะๆ คลิปนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในภาคเรียนที่2นะคะ ซึ่งจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าเปิดเมื่อไหร่นะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆทุกคน โชคดีนะคะ